โอเคค่ะนักศึกษาขาเดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะเมื่อกี้อาจารย์ตัดภาพไปนิดนึงนะอ่ะทีนี้ตัวนี้ค่ะนักศึกษาขาในกรณีที่เราต้องการ เอาแผนจัดการเรียนรู้มาใส่ในตัวห้องเรียนของเรา แต่แผนของฉันไม่ได้เป็นหนึ่งแผ่นค่ะอาจารย์ขามันทำเป็นรูปภาพไม่ได้ แล้วหนูอยากโชว์ให้เห็นทั้งหมดเลยอ่ะแผนของหนูอาจจะเป็นแบบ 20 แผ่น 30 แผ่นก็แล้วแต่ หรือจะใส่ทั้งเล่มเลยก็ได้เอกสารก็ได้นะคะ วิธีการทำของเขาก็คือ step ที่ 1 ให้นักศึกษาไป Google Drive นะคะ Google Drive ที่มันเชื่อมกับลิงก์ที่เราใช้สร้างกับตัวห้องของตัวห้องเสมือนจริงนี้ของเรานะคะ step ต่อมาให้นักศึกษาลากไฟล์ที่มันเป็น PDF ค่ะ ลงไปใน Google Drive นั้นค่ะ step ต่อมาแล้วฉันอยากเอามาโชว์ตรงนี้ค่ะอาจารย์ ก็คือให้นักศึกษาไปที่ตรงนี้ค่ะลูกอ่ะไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ตัวล็อกไฟล์ก่อนนะคะ ก็คือเป็นขั้นของการอัปโหลดไฟล์นะคะ ในลักษณะของการอัปโหลดไฟล์ค่ะ นักศึกษาขาอัปโหลดไฟล์แล้วให้ไปที่ไหน ไปที่ integration ค่ะนักศึกษาขาที่มันเชื่อมต่อกับตัว Google Drive ค่ะลูกถ้าจากนั้นกดไปที่ Connect ค่ะ Connect แล้วมันก็จะบอกว่าให้คุณกดตามไปลิงก์ที่คุณต้องการที่จะเอา Google Drive ขึ้นมาใส่นะคะ นักศึกษาก็กดตามไปเลย กดตามไปเรื่อยๆ มันจะเจอคำว่าแบบ มันจะมีว่าเชื่อมอะไรบ้าง MetaMask Solana นะคะ Microsoft Office 365 นะคะ ตัวนี้อาจารย์ต้องการที่จะเชื่อมกับลิงก์ของตัวนี้นะคะ มันเป็น disconnect อยู่ กดให้มันเป็น connect ทั้งหมดนะคะ กดให้มันเป็น connect นะคะ กดให้มันเป็น connect ให้เรียบร้อยเนาะ กด connect แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะนักศึกษาขาพอกด connect เรียบร้อยแล้วค่ะนักศึกษาขานักศึกษามา refresh ดูนะคะ มา refresh ดูนะคะพอ refresh แล้วเห็นไหมพอ refresh แล้วมันก็จะขึ้นเครื่องมือที่นักศึกษาสร้างไดขึ้นมาเมื่อกี้นะคะณตำแหน่งของการกด connect ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะขึ้นอันอื่นมันจะขึ้น connect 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 ถูกไหมแล้วตัวของตัวสุดท้ายของเราที่มันเป็น Google Drive มันจะขึ้นคำว่า disconnect ถ้าขึ้นคำว่า disconnect แสดงว่าตอนนั้น connect อยู่ แต่ถ้ามันขึ้น connect แสดงว่าหนูไม่ได้ connect นะลูก หนูมา refresh หนูจะไม่เจอหน้าตรงนี้นะคะ นี่คือข้อสังเกตเนาะ ทีนี้จากตัวนี้ค่ะ สังเกตว่าตัวไดที่อาจารย์อัพล่าสุดเนาะ มันก็จะมีไฟล์ของเครื่องมือตรงนี้อยู่นะคะ ให้นักศึกษากดคำว่าเครื่องมือของเส้นตรงเลย กดเข้าไปเลยได้ตรงนั้นนะคะ ตัวชีตที่อาจารย์ใส่ให้ตรงนี้จะมีประมาณอยู่ 20 แผ่นนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้เห็นไหมคะเห็นไหมมันก็จะดาวน์โหลดมาให้เห็นไหมคะนักศึกษาขามันก็จะดาวน์โหลดตัวแผนการจัดการเรียนรู้ของเราก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนักศึกษาก็ไม่ต้องไปปรับแก้เป็นแผนหน้าเดียวก็ได้ ทีนี้หนูปลดล็อก ใส่สัญลักษณ์ปลดล็อกเนาะพอใส่สัญลักษณ์ปลดล็อกแล้วค่ะนักศึกษาขามันสามารถที่จะเพิ่มสเกลได้ รู้สึกว่ามองเล็กจังเลย อยากเพิ่มสเกลให้มันใหญ่ๆค่ะอาจารย์ค่ะ เพิ่มไปเลยจ้ะลูกอ่ะเพิ่มอ่ะสมมติว่าอาจารย์อยากใหญ่เท่านี้อยากให้คณะกรรมการเห็นใหญ่ขนาดนี้แหละอ่ะสมมุติว่าได้แล้วอาจารย์กดแบบล็อกไว้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเคลื่อนย้าย นักศึกษาสังเกตว่าเวลาเราเข้าไปที่ใกล้ตัวนี้นักศึกษาจะสามารถเปิดแผ่นงานได้เห็นไหมคะอุ้ยมันว้าวมากเลยค่ะ มันสามารถคลิกไปได้เลย หนูก็แค่จัดแผนการจัดการเรียนรู้ของหนูให้มันสวยงามถูกไหมคะ ในแผนจะต้องมีองค์ประกอบให้ครบถ้วนตามที่อาจารย์กำหนดเนาะหรือตามรูปลักษณ์ของแผนตามแบบของแผนการจัดการเรียนรู้ที่จะต้องมีว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ของการอัปโหลดแผนการจัดการเรียนรู้ที่ไม่ได้มีแค่หน้าเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็นรูปภาพ อาจารย์ขาแล้วของหนูมันต้องมีอัพรูปด้วยค่ะอาจารย์ขาอัพคลิปด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะนักศึกษาขาสมมุติว่าพอใจตรงนี้แล้วพออ่ะสมมุติว่าทีนี้อาจารย์จะพาอัพรูปค่ะ ข้อดีของตัวที่ติดอยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้เห็นไหมคะที่ใช้คำว่าตัว upload art ตรงนี้ค่ะนักศึกษาขาถ้ามันมีตัวห้องเรียนของเรามันเป็น upload art แบบนี้ค่ะ นักศึกษาสามารถที่จะกดเข้าไปที่ตรงนี้อ่ะ พอกดเข้าไปแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะถามเลยว่าคุณต้องการอัปโหลดในแบบไหนแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าอาจารย์ต้องการอัปโหลดเป็นรูปภาพค่ะ สิ่งที่นักศึกษาต้องมีคือนักศึกษาต้องมีรูปภาพถูกไหมมีรูปภาพที่นักศึกษาเตรียมไว้แล้ว สมมุติว่าอาจารย์มีรูปภาพเนาะสมมุติว่าอาจารย์ต้องการอัปโหลดรูปภาพนี้ค่ะ แต่หนูต้องเตรียมนะสังเกตคือจะต้องเตรียมภาพไว้หมดแล้ว เธอจะต้องมีทั้งหมดแล้ว จริง ๆ แล้วเธอไปโรงเรียนปุ๊บเธอจะต้องมีรูปภาพต่างๆ อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ค่ะ สังเกตว่าถ้ามันอยู่ติดกับหน้าจอของนักศึกษาเองโอเคไหมอาจารย์จะทำให้ดูทุกรูปแบบเลยนะคะ จะได้ไม่เกิดคำถามนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงคะอาจารย์คะหนูไปไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวในคลิปนี้ก็คือบอกตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพื่อให้นักศึกษาสร้างเป็นนะคะแล้วจะได้ห้องที่สวยๆงามว้าวๆของแต่ละคนเลยนะคะ ทีนี้ค่ะนักศึกษาขาถ้ารูปภาพตรงนี้มันจะเป็นแบบค่า default ที่เขาให้นั่นแหละในตัวที่เขาให้ นักศึกษาต้องการที่จะทำให้มันใหญ่ขึ้นก็เหมือนเดิมค่ะ ให้หนูปลดล็อกก่อน ถัดจากนั้นให้มาที่คำว่า edit ค่ะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่ามัน rotate ได้เปลี่ยนสเกลได้นะคะ ให้นักศึกษาเพิ่มสเกลเฉยๆให้มันเป็นไฟล์ที่มันใหญ่ขึ้นค่ะ สังเกตว่าตรงนี้คือตัว hide ก็คือปิดเฟรมกับไม่ปิดเฟรม ตัวนี้ข้อแตกต่างจะมีอยู่แค่นี้ ถ้าอยากได้เฟรมก็กดมากดหนึ่งครั้งเพื่อให้เกิดเฟรมขึ้น ไม่อยากได้เฟรมก็กดเฟรมออกก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะ ตรงนี้อยากลบไม่อยากได้รูปนี้ก็ลบทิ้งเลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือทำซ้ำอีกหนึ่งรูปก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาคือ edit edit ก็จะโชว์หน้า x y z ตรงนี้มาให้เรานี่แหละค่ะ แล้วก็ rotate แล้วก็ scale นะคะ ตัวนี้ก็คือการ replace สมมุติว่า replace คืออะไร คือการแทนที่รูปเดิมที่มันเคยมีอยู่ ไม่อยากได้รูปนี้แต่ตำแหน่งนี้อยากเปลี่ยนเป็นรูปอื่น นักศึกษาสามารถ replace ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือถ้าเสร็จแล้วไม่อยากให้เขาเคลื่อนย้ายให้หนูกดล็อกไว้ค่ะ ตรงนี้คืออะไร คือการซูมได้ซูมดูว่ารูปใหญ่ ๆ ของเธอน่ะคืออะไร สามารถซูมได้ อาจารย์ที่เขาเข้ามาเขาก็จะซูมดูว่าหนูแปะรูปอะไรไว้ ตรงนี้ก็คือสามารถซูมดูได้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วค่ะจำไว้เลยว่าจะต้องล็อกทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนเนาะโอเค ทีนี้อาจารย์ขาแล้วถ้าสมมุติว่าหนูไม่อยากแปะตรงนี้หนูอยากให้มันลอยๆอยู่ หนูสามารถที่จะทำการอัปโหลดได้ สังเกตนะคะ ถ้าหนูกดเดินเมื่อไหร่หนูจะสามารถทำอะไรได้อีกนะคะ แล้วถามว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคลิปวิดีโอค่ะ สมมุติว่าอาจารย์ต้องการที่จะโหลดเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ ไม่มีปัญหา ก็โหลดเป็นคลิปวิดีโอเลยค่ะนักศึกษาค่ะ มีคลิปวิดีโอไหมสมมุติว่าอาจารย์มีคลิปวิดีโอตัวนี้เนาะอาจารย์แล้วอาจารย์ต้องการอัปโหลดคลิปวิดีโอค่ะอาจารย์ก็อัปโหลดเลยค่ะนักศึกษาขาเห็นไหมก็รอค่ะรอมันอัปโหลดไฟล์ก่อนเนาะมันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ อาจารย์จะพาอัปโหลดนะคะอัปโหลดหลักๆที่จะมีก็คืออัปโหลดแผนอัปโหลดคลิปวิดีโออัปโหลดรูปภาพจะมีอยู่แค่นี้นะคะ สังเกตนะเดี๋ยวรอสักพักนะคะถามว่าแล้วอาจารย์ขาแล้วจะรู้ได้ไงว่าห้องนี้เป็นห้องของหนูทำ Canva เลยจ้ะใครถนัด Canva ทำ Canva ใครถนัด PowerPoint ทำ PowerPoint แต่ทำให้ไฟล์มันเป็นไฟล์ PNG หรือไฟล์ JPG ก่อนนะคะแล้วค่อยเอามาอัปโหลดตอนนี้จะอยู่ขั้น process นะคะเนื่องจากตัวคลิปวิดีโอของอาจารย์อาจจะมีค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยมันก็จะมีขั้นตอนของการ process ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะแต่หลังจากที่มัน process แล้วเรียบร้อยไฟล์ตรงนี้มันก็จะเด้งให้เราเลยนะคะระหว่างตัวนี้ให้ไปดูตัวอื่นก่อนระหว่างที่รอ process นะคะเดี๋ยวมาดูที่ตัวอื่นก่อน ระหว่างที่รอ process ตัวนี้นะเดี๋ยวมันก็จะเด้งมานะคะสมมุติว่าเราอยากได้ตัวอื่นนะอยากได้ตัวอื่นอยากได้แมวไปวางอีกหรืออยากได้ตัวซับตัวอื่นที่เรามีนะคะสมมุติว่าอยากได้ลูกศรสมมุติว่าอยากได้ลูกศรก็กดลูกศรมาเนาะก็จะ process ให้นะคะเห็นไหมคะนักศึกษาเห็นลูกศรไหมสมมุติว่าอยากให้อาจารย์เขาไปดูลูกศรจากตัวเธอเนี่ยเอาลูกศรไปอีกทางนึงแบบฉันมีอยู่หลายที่นะแล้วต้องการให้อาจารย์เดินตามลูกศรแบบนี้ค่ะนักศึกษาสามารถหมุนตรงนี้ได้เห็นไหมหมุนได้นะคะถามว่าตัวนี้มีค่อนข้างน้อยหน่อยแต่ว่านักศึกษาอาจารย์จะแปะเว็บที่สามารถดาวน์โหลดเพื่อตกแต่งห้องได้นะคะสมมุติว่าตรงนี้ แล้วอาจารย์ต้องการให้มันใหญ่ขึ้นก็ทำได้เห็นไหมต้องการให้มันใหญ่มากๆก็ทำได้หมดเลยนะคะแล้วก็อยากจะแปะตรงไหนก็แปะนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ไปเนาะก็ปรับเล็กๆแล้วก็ให้มันหมุนนิดนึงต้องการให้ไปดูตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราจะตกแต่งยังไงนะคะพอใจแล้วแค่กด ตัวนี้ค่ะกดล็อกไว้สมมุติว่าอาจารย์พอใจตรงนี้แล้วกดล็อกแค่นั้นค่ะเห็นไหมคะมันก็จะเรียบร้อยในระหว่างอัปโหลดตรงนี้มาหรือยังนะตัว process นะคะมันก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานหน่อยเนาะแต่ถ้าอีกคลิป1นาทีอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหาก็จะแป๊บเดียวก็จะเสร็จนะคะ ตัวนี้ก็ต้องอาจจะต้องรอเวลามาแล้ว รอสักพักนะจ๊ะตัวเธอ ก็คือไม่ต้องรีบร้อนนะลูกเราทำงานบนตัวของเราเองนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวงานที่อาจารย์ให้ทำเนี้ยเพื่อที่จะลดการรวมคนนะคะไม่อยากให้มารวมคนเยอะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของนักศึกษาเองนะคะสังเกตว่าตัวนี้อาจารย์ไม่อยากได้นะลูกตรงนี้เพราะว่าพื้นที่มันเล็กเนาะสามารถที่จะลบได้นะคะใช้กันลบได้เลยให้คลิกไปที่ตัวอาร์ตที่เราต้องการที่จะลบเห็นไหมคะถัดจากนั้นให้หนูมาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ มาคลิกที่ตรงนี้ก่อนเห็นไหมคลิกที่ตัวรูปตรงนี้ค่ะแล้วหนูกดล็อกกดปลดล็อกค่ะแล้วก็เลื่อนคลิปได้เลยเห็นไหมคะ ถ้าอยากใส่คำอธิบายนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ อาจจะแบบทำแปะในตัวที่อยู่ด้านบนก็ได้ว่าคลิปวิดีโอสำหรับการนำเสนอสื่อเสนอการสอนอะไรเงี้ยลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะคะ เพราะตอนนี้อัดคือที่เวลาเที่ยงคืนให้นักศึกษานะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราทำมา อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่เราพูดถึงแรงบันดาลใจ หรือคลิปวิดีโอที่เราใช้สื่อการสอน ถ้ามีนะ เน้นย้ำนะว่าถ้ามี แต่ว่าหลักๆของตัวคอนเทนต์แล้วคือ นักศึกษาจะต้องได้ตัวของ แรงบันดาลใจและปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติการสอนในโรงเรียน ถูกไหมคะ ก็คือเล่าอาจจะเป็นเล่าในรูปแบบไหนก็ได้ เล่าแบบอินโฟกราฟิก เล่าแบบวิดีโอ หรือว่าเล่าแบบรูปแบบอื่นๆที่นักศึกษาอยากนำเสนอได้เลยนะคะ หรือแล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ในห้องนี้ก็อาจจะมีแนะนำตัวเองหน่อย ก็อาจเป็นป้ายแนะนำตัวเองว่า ป้ายของนักศึกษาอาจจะเป็นอะไร สมมุติว่าป้ายที่อาจารย์มีเนาะ อาจารย์อยากอัปโหลดป้ายแนะนำตัวเองนะคะ อันนี้คือกรณีของการอัปโหลดวิดีโอนะลูก หนูก็เตรียมวิดีโอให้เรียบร้อย แล้วก็วิดีโอก็อยู่ในเครื่องนี้ สมมุติว่าอาจารย์อยากอัปโหลดป้ายแนะนำตัวเองนะคะ อาจารย์ก็อัปโหลดเลยค่ะ มาที่อัปโหลดป้ายแนะนำตัวเองนะคะ สมมุติว่าป้ายแนะนำตัวเองของอาจารย์คือตัวนี้เนาะก็อัปโหลดเลยค่ะ ง่ายๆเลย อัปโหลดรูปนี่คือมันติดอยู่ผนัง อัปโหลด art อัปโหลดอะไร อัปโหลดไปเลยจ้ะ ในไปดูป้ายแนะนำตัวเองสิจ๊ะ นี่คือป้ายแนะนำตัวเองนะคะ ก็นักศึกษาสามารถทำบน Canva ทำบน PowerPoint ทำบนอะไรก็ได้ ทำบนแบบใครสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นค่ะ ใครสะดวกแปะแบบทำ Word สวยๆ ก็ทำค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือนักศึกษาจะต้องแปลงให้เป็นไฟล์ PNG แล้วก็ไฟล์แบบ JPG ที่สามารถอัปโหลดขึ้นมาได้ หรือจะเป็นคลิปวิดีโอ หรือเป็นไฟล์ GIF เล็กๆ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวอย่างของการอัพทั้งหมดที่นักศึกษาน่าจะได้ใช้นะคะ ใครอยากตกแต่งห้องให้สวยงามเดี๋ยวอาจารย์อยากโหลด 3D แบบเจ๋งๆ ว้าวๆค่ะอาจารย์ขาเดี๋ยวอาจารย์แปะลิงก์ให้นักศึกษาไปโหลด แต่ข้อสำคัญคือนักศึกษาจะต้อง โหลดเป็นไฟล์ GLB เท่านั้นถึงจะใช้กับตัว spatial ตรงนี้อาจจะออกเสียงไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ จะขัดหูนักศึกษาเอกภาษาอังกฤษสักหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทีนี้ตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ นักศึกษาต้องมีคลิปวิดีโอเนาะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าใครมีก็สามารถแปะได้เลยนะคะ มีแผนการสอนเนาะ มีรูปภาพที่จัดแสดงนะคะ แล้วเข้ามาในห้องแล้วอาจจะเจอแบบแนะนำตัวเองหน่อย มีรูปภาพ มีชื่อโรงเรียน มีรหัสประจำตัวนักศึกษานะคะ ว่าฝึกสอนอยู่โรงเรียนไหน อาจารย์จะได้ทราบด้วย อาจารย์ผู้ประเมินจะได้ทราบด้วยนะคะ เหมือนตัวห้องที่อาจารย์ให้กับนักศึกษาดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ หลักๆของการทำห้องจะมีอยู่แค่นี้เลยจ้ะ ไม่ต้องรู้เยอะกว่านี้ รู้แค่นี้ก็ทำห้องแบบว้าวๆได้แล้วจ้ะทีนี้ไปต่อค่ะ จริงๆตัวหน้าต่างของตัวนี้จะมีตัวกด add Add Portal ตรงนี้นะคะ ตัวนี้คืออะไร คือในกรณีที่เราอยากเอาห้องของคนอื่นมาแปะห้องของตัวเอง แต่หนูจะต้องไปก๊อปลิงก์มาได้ก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้จะถูกสร้างในคลิปที่ 2 ที่เอาไปแปะจัดนิทรรศการที่อาจารย์ต้องการที่จะให้นักศึกษาเอาไปแปะเนาะ ส่วนนั้นคือนักศึกษาอาจจะต้องเตรียมสิ่งที่นักศึกษาต้องเตรียมก็คือจะต้องเตรียมตัวนี้ค่ะ ที่อาจารย์ให้ดูนี่มีอะไรบ้าง มีชื่อตัวเอง มีสาขาวิชา มีรหัสนักศึกษานะคะ อาจจะใส่เมลเข้าไปด้วย หรือใส่ Facebook เข้าไปด้วย หรือใส่เบอร์โทรเข้าไปด้วย แต่ส่วนสำคัญตัวที่อยู่ด้านล่างไม่สำคัญ ตัวสำคัญคือชื่อ สาขาวิชา หมู่เรียน แล้วก็รหัสประจำตัวนักศึกษาแค่นั้นนะคะ ทีนี้ตัวนี้นอกเหนือจากตัวนี้แล้วตัวนี้ยังสามารถที่จะ share screen ได้นะจ๊ะทำได้เหมือนกันกับโปรแกรม Zoom เลยจ้ะ ในตอนนี้อยากคุยกับเพื่อนแล้วต้องการที่จะแชร์ให้เพื่อนดูสามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีของตัวโปรแกรมนี้นะคะทีนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้คือตัวของการ add ห้องนะคะ ถ้าสมมุติว่านักศึกษาต้องการเอาห้องนักศึกษาให้คนอื่นดู ให้จำไว้เลยนะคะ ไม่ can edit นะ can view เท่านั้นนะคะ ให้ดูเท่านั้น can edit เมื่อไหร่ ห้องเราเจ๊งทันทีนะคะ ไม่ใช่เจ๋งนะคะ เจ๊งทันทีเพราะว่าเพื่อนจะมาลบของเราได้หมดเลย เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนดูให้กด can view ค่ะนักศึกษาขากด can view แล้วตัวนี้ไม่ต้องนะคะ anyone with the link ก็คือทุกคนที่สามารถมีลิงก์อยู่สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวสำคัญค่ะนักศึกษาขาอยากให้เพื่อนดูกด copy แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยจ้ะง่ายๆจ้ะจบแค่นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ ทุกคนน่าจะสร้างห้องเรียนเจ๋งๆ ว้าวๆของตัวเองได้แล้ว ที่สำคัญอาจารย์จะแปะอะไรนะ แปะลิงก์สำหรับโหลด 3D ให้ในกรณีที่คนต้องการอยากโหลดจำไว้ว่าใช้ในตัวห้องเรียนตัวนี้จะต้องโหลดเป็นไฟล์ GLB เท่านั้นนะคะลาไปแล้วสำหรับคลิปของการสร้างห้องเรียนแบบเจ๋งๆนะคะ หวังว่าจะเจอห้องเรียนเจ๋งๆสำหรับทุกคนนะคะ อาจารย์อัดคลิปค่อนข้างยาวหน่อยแต่ว่านักศึกษาทำไม่ถึง 10 นาทีแน่นอน เพราะว่าเราเตรียมงานไว้หมดแล้วแค่แขวนบนหน้านี้เท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งมองว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องยากนะลูก เราสามารถเรียนรู้ได้นักศึกษาเป็นคนเก่งทุกคนนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกคนเนาะหวังว่าจะจัดการจัดนิทรรศการครั้งนี้จะมอบความรู้และก็การพัฒนาตนเองเพื่อที่จะเอาไปใช้นะคะ อย่าลืมว่า WPA อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ การสร้างห้องเรียนเจ๋งๆ แม้กระทั่งการนิเทศหนูจะจัดการแสดงบนตัวโปรแกรมนี้ได้หมดเลยนะคะ ขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่านักศึกษาจะมีความสุขกับการสร้างห้องเรียนของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ